สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองผึ้งครับผม นี่ครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว กำลังจะกลับบ้านครับมื้อนี้ เดี๋ยวอีสานบ้านหนองผึ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ เป็นการหาปลาธรรมชาตินะครับ
เบ้าเด็กกระจายเองกระจาย
ธรรมชาติครับ เพราะว่านี่เป็นเหยื่อใส้เดือนครับนี่ โอ้ ไม่ ตอนนี้อยู่ที่แซไพรนะครับ อยู่ที่แซไพร ติดกับกัมพูชาครับผม กะพี่น้องชาวอีสานบ้านหนองผึ้งนะครับ มาแล้วอัปเดตครับนี่ กระติกแรกมาแล้วครับ เฮ้ยครับ ปลานิลใหญ่ครับ กระติกแรกครับผม เฮ้ย ใหญ่เลย นี่ครับ ตัวนี้ปลาแผงชนะเลิศเลยครับนี่ สองตัวนี่ ใหญ่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ นี่ครับ กระติกแดงครับ อู้ สุดยอดครับผม เอาขึ้นยังไงวะ
ทีแรกมันกิน ทีแรกมันกิน มันก็หลุดไป ข่อยดึงมันหลุด วันนี้มันก็มากินอีก มันก็จมไป ข่อยก็แนมบ่เห็น
กินรอบสองบ่นี่
เออ ข่อยก็รอ
โอ้ย หอดข้าวมันแต่เนาะ
รอจนว่าตั้งโดนนาน
ปลาดู
โลวะ โลวะนะ
ฮะ เอ๊ะ บ่าวว่ากันเป็นไม้ไผ่โซ่เบิ่ง ฮอดวะ
นี่เขาบอกว่า
อันนี้มาเบิ่งต่อครับ กระติกที่สาม อันนี้ปลานิลครับ อู้ ปลากายใหญ่แต่ว่า
เอ้ย ต้มปลากายใหญ่พุ่นละตัวก็อิ่มแล้ว
อ๋อ แม่วุฒิบ้านนาพุ่นว่า เออ เอาให้เพิ่นแน่
ต้มใหญ่หนึ่งเหรอ
มื้อนั้นได้ปลาขาว มื้อนี้ได้ปลาขาว เฮ้ย ปลากา อู้ ได้สามตัวมื้อนั้น เพิ่มมาตัวหนึ่งเป็นสี่ นี่ครับ บ่าวว่าคันเบ็ดไม้ไผ่ โอ้ มันคือมัดดีแต่ว่า ตัวใหญ่บ่หมอนี่ เอ้ย พุ่นนะครับ โอ้ย ได้ปลาพี่อ้ายพร้อมครับนี่ ปลาบู ปลานิลใหญ่ครับผม นี่ครับ เป็นปลาธรรมชาติเด้อ บ่แม่นปลากระสังเลยครับ
ปลาตามห้วยตาม
จ้า จ้าครับ อัปเดตครับ นี่ครับ เบย อัญญานีชาแนลครับ เออ ปลากายใหญ่ครับผม ปลานิล นี่ครับ เดี๋ยวมาต่อครับ นี่กระติกแม่จ๋าครับ ของแท้อีกแล้ว เอ้ย
อยู่ตัวนี้คือใหญ่แท้
ใหญ่แฮงวะ
ได้คนบักดิบยางมานั่น
บ่
เอ้ย ตอน
นี่ ถ้าเบิ่งปลานิลน่ะจะเอาขึ้น เอาขึ้น เขาได้ยินบ่
โอ้ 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 โอ้
บ่เพิ่นเอา
ตัวไหน ตัวแรกหรือตัวสอง ตัวแรกหรือตัวสอง
ตัวสอง
ตัวสองนี่เนาะ วายุ
ตัวแรกอยู่ทางใต้
เออ ตัวแรก
เห็นว่าโตยางมากับว่า โอ้ บ่ว่าไกลนั่น เฮาก็ตกได้ทางนั้น
อุ้ย
เขาเอาดังบนนี้มัน
โอ้ โอ้ เพื่อเอาขึ้นได้เหรอ
มันก็
สู้กันบ่นี่
บ่
บ่ดื้อเนาะ โอ้ ได้หลายครับ ได้หลายอยู่ นี่แหละครับ วิถีอีสานครับผม นี่ครับ อีสานเป็นครับ การหาอยู่หากินในธรรมชาติครับ บ่ต้องซื้อ ได้ค่ากับข้าวแล้วครับมื้อนี้ บ่ต้องซื้อแล้วครับ ได้ค่ากับข้าวแล้ว พุ่น ได้อีกครับ ยังทันเบิดเลยครับเนี่ย ยังดิ้นแดวๆอยู่
ยังบ่ทันตาย
นี่ครับ นะ เอามา รถเดี๋ยวมารับครับผม นี่ครับ ใส่ปลากาใหญ่ไหมจ๊ะ พี่ บุ้ย แม่เอฟ
ปลาสูบใหญ่เฮา
ปลากาใหญ่ครับ ฮะ โอเคครับ อันนี้อัปเดตให้เบิ่งครับ มื้อนี้ มาอยู่หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ เบ็ด คันเบ็ด คันไม้ไผ่ เหยื่อใส้เดือน พ้อกันคลิปใหม่ครับ ส่ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ อสม. ก็มาครับ มันๆ แต่หลายกว่าหมู่เลย อสม.